สวัสดีครับพี่น้องนะฮะวันนี้นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ช่องเอ่อพบกับพวกเรานะครับ ที่ช่องเฮียแบงค์ชักเกอร์นะครับ วันนี้ มาดูลุงคงนะครับ ลุงคงวันนี้ลุงคง รับบทเป็นเด็กแว้นนะครับ ตอนนี้ <laughs> จะจะมา test รถให้ดูนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆก่อนนะครับ <laughs> รถแรงมากนะครับ เดี๋ยวนะครับ ดูนะครับดู วันนี้วันนี้แต่งตัวมาเท่มากเลยนะครับ ใส่แมสใส่แมสป้องกันอะไรเนี่ย
เดี๋ยวจะป้องไป มัดหมา
<laughs> ป้องกันหวัดหมานะครับโอ้ดูกระเป๋ากุชชี่ด้วยหรือเปล่า
เออ
โอ้โหดูนะครับ โอ้ โอ้วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมา test รถให้ดูนะ ดู อ๋อ ดู พร้อมหรือยัง
ครับ
พร้อมแล้ว เอาหนึ่งสอง ไปเลย ไป เออยังนะตอนนี้เดี๋ยวลองเครื่องอยู่นะครับลองเครื่องอยู่ อืมดูรถคันนี้นะครับ แดกนะครับ วันนี้ลุงคงมาขับแดกนะครับ สุดยอดมาก สุดยอดมากเลยเจ๊อะไรอย่างเงี้ย เออ พร้อมครับเตรียมพร้อมนะครับ ก็เลยขับแรงๆเลย งอ โอ้แดกไปแล้วครับผม แง่ เออลุงคงซัดหมอ เอาขาเบรกครับผม ลุงคงเอาขาเบรกครับ ทุกคน ดู เดี๋ยวดูครับขากลับมาแล้วนะครับลุงคง ซัดหมอบไหมลุงคงจะซัดหมอบไหมหมอบไหมครับแวน แวน ว้า ดูครับโหแรงมากครับผมรถคันนี้ เอาขาเบรก เอาขาเบรก โอ้ยลุงคงเอาขาเบรก โอ้ยรถแรงครับ ต้องเอาขาเบรกช่วยครับ ต้องเอาขาช่วยช่วยเบรกเหรอ
ครับ
ทำไมต้องเอาขาเบรกด้วยล่ะ
มันกวนสุดมาอันตาย
อีกรอบหนึ่งได้ไหม
ครับ
อีกรอบหนึ่งนะ
ครับผม
จัดไปซัดหมอบเลยเนี่ยหมอบด้วยเนอะ
ครับ
ไปครับไป
ไปนู่นก่อน
เออไปนู่นเลยแล้วก็ขับมา
ครับ
บึนหนึ่งสอง ไป แวนแวนหมอบด้วยแวน เออลุงคงไม่หมอบเลยเว้ย คันนี้นะครับเป็นสกูปปี้ของเฮียแบงค์นะครับ ก็ โอ้ประวัติโชคโชนมากเลยครับคันนี้นะครับ ตั้งแต่ออกรถมานะครับก็ โอ้โหสุดยอดมากครับ รถแรงนะครับ ตัวนี้รถ อ่าเดิมๆนะครับ เดิมๆไล่เม็ดนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับระหว่างลุงคงเอ่อ ไป test รถนะครับ ไม่รู้ไป test ถึงไหนนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามารอดูลุงคงนะครับว่าลุงคงจะ test ยังไง ก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ นะครับถ้ากดอ่าถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปนะครับก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลานะครับนานๆก็จะมาทำคลิปทีหนึ่งนะครับ อ่าก็จะพยายามอ่าทำคลิปนะครับให้ทุกคนได้ดูนะครับเกี่ยวกับลุงคงนะฮะ มาแล้วครับผม มาแล้วครับแมน มาแล้วครับผมก็ดูลุงคงจะเอาขาเบรกหรือเปล่า ดูครับแมน แมน เงา อ๋อ สุดยอดมากครับผม เดี๋ยวไปดูครับเดี๋ยวรอบนี้ลุงคงกลับมานะครับเดี๋ยวให้ลุงคงยกล้อให้ดูว่าจะยกล้อได้ไหม เอาอย่าบอกนะว่าลุงคงจะทิ้งผม เอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยลุง ลุงคงจะเบรกไม่อยู่นะครับ รถแรงมากนะครับลุงคงเบรกรถไม่อยู่เลย เฮ้ยเอาขาเบรกลุงคงเอาขาเบรก เอาขาเบรกมาแต่ไกลเลย ทำไมทำไมต้องเอาขาเบรกด้วยล่ะ
อืมคือว่า
มันเบรกไม่อยู่
มันคือว่าเนี่ยตาม
ยกล้อได้ไหมยกล้อเป็นไหม
นะไม่เอา
ทำไม
แล้ว เรื่องเก่านู่นน่ะ
รถเก่ายกเหรอ
อยู่ข้างบ้านอะไร
คันนี้มันยกยากนี่
อืมเวลาเราตามอยู่
ฮะ
ตามอยู่
รถมันต่ำนี่
อืม
ไหนไหนลองยกให้ดูหน่อยได้ไหมฝึกฝึก ซ้อมดูสิ เดี๋ยวก่อนให้รถไปก่อน เดี๋ยวให้รถเข้าไปก่อน หรือว่าเดี๋ยวลุงคงเราจะยกล้อให้ดูนะครับ หนึ่ง เอาหนึ่งสองอ่ะ โอ้ยสุดยอดจริงๆนะครับบุคคลนี้นะครับ มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับผม ว้าว โอ้ยสุดยอดจริงๆ เอาขาเบรก โอ้เดี๋ยวถ้าหลุดโค้งนี่ทำไงนะครับลุงคง แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับลุงคงขับรถแข็งมากนะครับ ลุงคงหัดขับรถมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ มาแล้วมาแล้วทุกคน แงนแงน ดูครับจะเอาขาเบรกตั้งแต่ตรงไหนครับ ลุงคงก็ เอาขา เอาขาเบรกเอ้ยเอ้ยชน เอ้ยอย่าชนนะ โอ้ยเป็นไงบ้าง เอาดับเครื่องก่อนนะครับ เยี่ยมไหม รถแรงไหมล่ะ
แรง
แรงไหม
แรง
รถซิ่งเหรอ
วิ่งเด็กแว้น
โอ้ เด็กแว้นนี่
นี่ มันเปิดดูดิคลิปอ่ะ
เหรอใจเย็นวะมีสกอยไหม
ไม่มี
ต้องการสกอยไหม
ไม่มีหรอก
นี่เฮ้ยเดี๋ยววันหลังเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเราพาสกอยมาให้ลุงคงพาแซดนะครับทุกคน
เดี๋ยวจะเอาเลิก
นะ
เอาเลิกเก่าไป
เอารถเก่าไปซิ่งเหรอ
อืมมันซิ่ง ติดเราด้วย
รถคันไหนสีอะไรรถคันไหนอะ
สีแดงอะไร
สีแดงที่ชอบขับมาใส่บาตรน่ะเหรอ
ครับ
แรงไหมคันนั้นอะ
แรงเดี๋ยวได้หมดเฟรมมา เอาเฟรมมา
ฮะ เฟรีออเลย
เออ
น้ำมันหมดได้ยังไงอะ
มันเต็มถังอยู่แต่เนี่ย
น้ำมันเต็มถังเลย
เออ
เออดูเจ๊สาว
โอ้ยสาวอยากช่วยไหม
เออ โอ้โหสุดยอดมากเลย
ช่วยไหม อยากดู ดูต่อไหม
เอ้ยไม่เอา เอาโอเค
ครับ
นะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเราพอกันแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน
โอเค ครับ
นะครับเดี๋ยวลุงคงจะไปอ่า รับจ็อบต่อนะครับ เป็นหมอนวด <laughs> ลุงคงเป็นหมอนวดนะครับก็จะนวดขาให้ลุงนะครับอยู่ที่ที่บ้านนะครับก็จะมาทุกเช้าเลยวันนี้ผมเจอลุงคงพอดีนะครับลุงคงมีเวลานิดหน่อยก็พาออกมานะครับ
ครับ
ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ดูดิ อยากดูดูคลิปอ่ะ
ดูคลิปเหรอ
อยากดูซิ่งเด็กแว้น
โอเคครับ
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย